ข้อ 4 นะครับ แรงในอุดมคตินะที่สปริงกระทำต่อวัตถุเป็นไปดังสมการนะครับ f x เท่ากับลบ kx เมื่อ x คือการกระจัดของวัตถุนะครับ ซึ่งวัดเทียบกับจุดสมดุลนะครับ x เท่ากับ 0 ค่าคงที่สปริงนะครับ k นะครับ เท่ากับ 60 นิวตันต่อเมตร จงหางานที่กระทำโดยแรงดังกล่าวนะครับ ที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่จาก x เท่ากับลบ2ไปจนถึง x เท่ากับลบ 0.2 เมตรนะครับ ไปจนถึง x เท่ากับ 0เราเดี๋ยวทำวิธีอินทิเกรตก็เอาสมการที่เคยพิสูจน์ไปแล้วนะครับ w เท่ากับ f อินทิเกรต f dx ครับซึ่ง f ตัวนี้นะครับ f ตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันของ fx ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแรงนะครับที่เป็นฟังก์ชันของ x นะครับมีค่าเท่ากับลบนะครับ kx แล้วแทนค่าเข้าไปนะครับ อินทิเกรตนะครับ fx ตัวนี้ก็คือลบนะครับ kx แล้วก็ dx นะครับตัวนี้เป็นอินทิเกรตแบบลิมิตนะครับ ก็คือตั้งแต่ x เท่ากับลบ 0.2 ไปจนถึง x เท่ากับ 0 ฉะนั้นข้างล่างก็เป็นลิมิตก็ใส่ครับตั้งแต่ x เท่ากับลบ 0.2 ไปจนถึง x นะครับเท่ากับ 0โอเคเสร็จแล้วก็อินทิเกรตนะครับ เอาตัวที่ไม่ได้เป็นพารามิเตอร์ ตัวที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเป็นค่าคงที่นะครับ ตัวที่เป็นค่าคงที่ออกมาจากอินทิเกรตก็เป็นลบ k ตรงนี้ก็จะเป็น x เท่ากับลบนะครับ 0.2 ถึง 0 นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็น x นะครับ แล้วก็ dx โอเคเสร็จแล้วก็อินทิเกรตนะครับ ใครยังไม่ได้เรียนเดี๋ยวผมโน้ตให้ ตอนนี้ทำไปก่อนนะ อันนี้ทำไปก่อน ก็จะเป็นลบ k นะครับ x ตั้งแต่ 0 ลบ 0.2 ถึง 0 อินทิเกรต x dx ก็จะเป็น x กำลัง 2 นะครับ ส่วน 2 นี้ แล้วก็แทนลิมิตของอินทิเกรตเข้าไปนะครับ ตั้งแต่ลบนะครับ 0.2 ถึง 0 k เสร็จแล้วเราก็หน้าที่เราคือแทนลิมิตนะ แทนตัวแปรนะครับ ตัวแปร ตรงนี้ก็จะเป็น w นะครับ เท่ากับลบนะ k ก็คือ 60 นะครับ นิวตันต่อเมตร ด้วย2นะ2เอามาออกมาข้างนอกได้เลยนะครับ ข้างในเทอมของ ตัว ลิมิตอินทิเกรตนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็น x กำลังสองเนาะ โอเค แล้วก็แทนลิมิตบนก่อนนะครับ ลบด้วยลิมิตล่าง ก็จะเป็น0นะครับยกกำลังสอง ลบด้วยนะครับ ลบ 0.2 นะครับ แล้วก็ยกกำลังสอง ทำทีละตัวหน่วยเป็นไรหน่วยเป็นเมตร เห็นไหมเมตรยกกำลังสองสิมันยกกำลังสองใช่ เดี๋ยวใส่เข้าไปเป็นเมตรยกกำลังสองในนี้นะครับ ว่า 0.2 เมตรเนาะ โอเค นี่ก็0ยกกำลังสอง เมตรจะได้ชัดเจนนะครับว่า หน่วยมันเป็นเมตรนะครับก็เป็น0เมตร 0เมตรนะ ยกกำลังสองครับ นี้ก็จะได้เป็นลบนะครับ30ครับ นิวตันต่อเมตร ตรงนี้ก็จะเป็น ลบใช่ไหม 0.2 ก็จะเป็นอะไร 0.04 ใช่ไหม ไม่ชัวร์ กดเครื่องคิดเลขดีกว่านะครับ เคลียร์ก่อน นี่นะครับ ในวงเล็บลบ 0.2 ในวงเล็บปิด แล้วก็ยกกำลังสอง เท่ากับ 0.04 นะครับ โอเคนะ 0.04 นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเมตรนะครับ ยกกำลังสอง จะได้เคลียร์นะครับ ลบตรงนี้ก็คือลบตรงนี้นะครับแล้วก็ลบ 0.2 ยกกำลังสองมันได้เป็น 0.04 เมตรกำลังสองก็เป็นเนาะ มัน เมตรกำลังสองอะเมตรกำลังสองกำลังสองคูณเข้าไปนะครับ สุดท้ายเราก็จะได้ ลบชนลบก็เป็นบวกนะครับ3 4ก็เป็นเท่าไหร่12กดอีกรอบไหม เอาเครื่องคิดเลขเข้าได้นะตอนสอบนะ ก็เป็นเท่าไหร่นะ 0.04 ใช่ไหมครับคูณด้วย 30เท่ากับ 1.2 นะครับ 2นะ นี่จะเป็น W นะครับ เท่ากับ 1.2 หน่วยนะครับตัดเมตรก็ตัดเมตรกำลังสองเหลือเป็นเมตร อันนี้ก็เหลือเป็นเมตรเดียว นี่ก็จะเป็นหน่วยนิวตันเมตรนะครับ เท่ากับ 1.2 จูลโอเคอันนี้ แก้หน่อยนะ แก้ตรงนี้มันตัวซีมันผิดนะครับ เป็น 1.2 จูล ค่าบวกด้วยนะครับเคลียร์ครับมันจะมีวิธีการ approach ด้วยพื้นที่ใต้กราฟด้วย เดี๋ยวผมจะโพสต์ทั้งสองคลิปนะครับ แล้วก็ไปลองดูแล้วกันนะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับโอเค stop ได้ก่อน